แซ่บรอบดึกจ้ะ สำหรับขาล็อกรอบดึก มาจ้ะ มานัวนำกัน แซ่บสะออน Channel กับสาวกาฬสินธุ์ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและแฟนๆอันเป็นที่ฮักของมุกดา มื้อนี้กลับมาพ้อมาเจอกันอีกแล้วจ้า กับ เมนูสำหรับคนนอนดึกจ้าแซ่บๆเปรี้ยวจี๊ดสะใจยำรวมมิตรจ้ามีกุ้ง มีหมูยอแล้วก็มีตีนไก่แล้วก็ปลาหมึกใส่ปนกันแล้วก็มีเห็ดหูหนูเนาะจ้าผักมื้อนี้มุกดาก็ มีแค่นี้แหละจ้าเท่าที่เห็นผักชีแล้วก็ผักหอมเปรย์แล้วก็ผักสลัด ผักคอสเลทิสแล้วก็บักแตงเด้อจ้า สำหรับเพื่อนๆคนใดที่ยังบ่ทันได้กดแชร์กดไลค์กดติดตามในช่อง Facebook ของมุกดาอย่าลืมกดให้มุกดาด้วยจ้าแล้วก็ช่อง YouTube อย่าลืมกด Subscribe มุกดามุกดาจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใน มื้อต่อไป จ้าบ่เป็นการเสียเวลาเฮามาลงมือกันเลยเนาะจ้าเนาะสำหรับคนนอนดึกมื้อนี้ พุ่นน่ะ ส่วงบัดที่นี่ล่ะคนนอนดึก เจอเมนูนี่เข้าไป แซ่บจะแซ่บ รสจัด สะใจจ้ะ แซ่บคักจ้ะ มันต้องซดน้ำนำจ้ะ ส่วงบัดที่นี่ล่ะ ตีนไก่จ้ะ รสจัดสะใจ เมนูขี้เหล้า สวงบ่บัดทีนี้ ตาสว่างบ่บัดทีนี้ มุกดาเนี่ยเป็นคนที่มัก เห็ดที่เห็ดหูหนูนี่ มักเป็นชีวิตจิตใจเลย แซ่บอย่างมากเลยพี่น้องเอ้ย จนบ่มีเวลาสิเว้า จ้า สาวกาฬสินธุ์ก็อิ่มแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ไปบ่ไหวแล้วจ้า ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย และแฟนๆ ที่ให้การสนับสนุนมุกดา กลับมาพ้อกับสาวกาฬสินธุ์ใหม่เนาะจ้า ในคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า